ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณภายในวัดมะพร้าวเตี้ยค่ะ ซอยบางแวก 104 นะคะ แขวงคลองขวางค่ะ เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะ โมจะมากินก๋วยเตี๋ยวบนเรือค่ะ เห็นว่าเป็นเรือลำสุดท้ายของคลองบางแวกนี้นะคะ แล้วก๋วยเตี๋ยวเขาเด็ดมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียงนะคะ ไปค่ะ ลุงหนูเอาหมี่ขาวเนื้อค่ะ2 ชาม ใส่ไปแล้วจ้ะ แม่เอาอะไรคะ หมี่ขาวเนื้อเปื่อย
เราทำตาพิเศษ
ธรรมดาค่ะ ธรรมดาค่ะ
เนื้อใช่ไหม
เป็นทั้งหมด3 ชามเลยค่ะ
นี่ก็ทำ ก็มีเนื้อกี่ชาม3เหรอ
ค่ะ
มีเนื้อ3ใช่ไหม
คะมีเนื้อเปื่อย3ค่ะเฮ้ยมีขาวเนื้อไม่ใช่เนื้อเปื่อยนะคะ
หมดแล้ว
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงนะคะ มีแบบเป็นถ้วยแบบทานนี่แล้วก็มีถ้วยแบบเดินทานอะไรก็มีนะคะ อยู่ท้ายโบสถ์เลยนะคะ
จ้า
นี่ท้ายโบสถ์เลย นี่ค่ะ เรือก็จะขยโยกขยเยกนิดนึงเนาะลุงเนาะ
เรือละเรือ
<laughs> อย่างนี้แหละเรือลุงบอกนะคะ ชามละ35 บาทเองนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยบะหมี่นี่เนื้อหมูเนี่ย
คะ แม็ก
นักบะหมี่เนื้อหมู
ใครอ่ะของใครอ่ะ
มาม่าเนี่ย
มาม่าของแม็กค่ะ เนื้อค่ะเนื้อค่ะ
ถามว่าของใครไม่รู้จักชื่อเปล่า เขาทำเองหนูไม่รู้
ลงมาได้แล้ว
ถามอยู่งงตัวเองถาม
เนื้อค่ะเนื้อ
ไม่
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สั่งเนื้อรัวเลย4 ชามเลยนะคะแล้วก็นำไปลวกค่ะ ขอลวกแป๊บเดียวนะคะ
มาแล้วแข่งแก้วครับ
คือ ทำขายอยู่บนเรือนะคะแต่ว่าเวลากินนะคะเขามีที่นั่งกินอยู่ให้นะคะ
นอนกินก็ได้
อะไรนะคะ
จะนอนกินก็ได้ใครว่าอะไร
เอานอนกินก็ได้นะ
น้อยยังใส่เยอะอีก
ใส่นิดเดียว
เนี่ย จะตายแล้วเนี่ย
กินเยอะกว่านี้ก็ยังไม่กลัวเลย
ขอโทษครับมันเคยมือก็จบแล้ว จริงๆเข้าไปเถอะจริงๆก็ไปเถอะไม่ตายหรอกลุงบอก
เดี๋ยวลุงบอกแดกได้ก็แดก
นี่
พูดซะ
ลุงคะเดี๋ยวเส้นบะหมี่นี่เป็นแห้งก็ได้ค่ะ มาม่าพูดผิดมาม่า นี่ค่ะอันนี้คุณลุงเขาก็ปรุงอันนี้คือปรุงไปเลยนะคะ เราก็ชิมก่อนเนาะก่อนกินเพราะว่าเขาใส่เครื่องปรุงไปให้แล้ว นี่ ใส่เครื่องปรุงมาม่าเปล่า ไม่ใส่ค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่ นี่ค่ะ ใส่น้ำส้มใส่พริกใส่น้ำตาล กระเทียมเจียวนะคะนั่นกระเทียมเจียวค่ะ น้ำปลา อุ๊ยแม็ก ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อไป
น้ำส้มสีน่าทานมาก
ถ่าย
ค่ะ
ถ่ายตอนตักน้ำ
ค่ะแป๊บนึงนะคะคุณลุงค่ะ นี่น้ำตกค่ะ ไม่ใส่น้ำตกชามหนึ่งนะคะ นี่ น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ โอเค สวัสดีค่ะลุงเขียง
ครับ
ค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะ
มีหมูกับเนื้อ
หมูเนื้อนะคะ ขายหยุดทุกวันที่ 10 นะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงคะลุงเขียง
4 โมง 3 โมงเช้ายัน4 โมงเย็น
3 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่น้ำซุปน่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
40 กว่าปี
40 กว่าปีแล้วนะคะ นี่โอ้โห นี่ทุกคนคะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะ หมูเนื้อเขาน่ากินมากค่ะ เรือจะหนีหนูแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ นี่เป็น หลากหลายเลย อ๋อ ไม่มีเนื้อเปื่อย มีแต่เนื้อสดใช่ไหมคะ
เนื้อเปื่อยหมดแล้วเหลือเนื้อสดตับ
อ๋อ เนื้อเปื่อยหมดแล้ว เหลือเนื้อสดตับนะ นี่ค่ะ ทานอะไรคะ ลุงเขียงเตี๋ยวเรือซิ่งนะคะ หยุดวันที่ 10 ของเดือน ห้ามคุยกับพ่อค้าด้วย เดี๋ยวไม่ได้กินดีนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นบริเวณที่นั่งนะคะ เป็น คล้ายๆเป็นเพิงๆนะคะ แล้วก็ ตรงใต้นี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามากินใต้นี้นะคะ ช่วงเที่ยงลูกค้าก็มาเยอะเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้ไหมคะ
เยอะกว่าค่ะ
โอ้เสาร์อาทิตย์จะเยอะมากเลยเนาะ
วันอาทิตย์บ่ายโมงบ่าย 2 โมงก็หมดแล้วจ้ะ
โอ้โห อ๋อ นี่เป็นผู้ช่วยลวกนะคะ เป็นคุณลูกนะคะ
ใช่จ้ะ
คุณลูกช่วยลวกนะจ๊ะ
เอาบะหมี่
คุณพ่อปรุง
ที่จะหลุดแล้ว
ขายดีจัดเนี่ย
ที่แก่จะหลุด
ค่ะ ได้ค่ะ นั่งรอแป๊บนึงนะคะ
นี่มาถ่ายดูเร็วขายดี
ค่ะ นี่
คุณต้นค่ะ พ่อลูกชิ้นไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
มันเพิ่มสองถุงก็แค่หก
หมดเลย พ่อส่งชามให้หนูหน่อย บะหมี่หมกพิเศษสองนะคะ
เต้ยก็ไปพี่คู่ร้านตาเสงมั้งวะเฮ้ย
นี่ค่ะที่นั่งทานคือศาลาแห่งนี้นะคะ ที่จอดรถเยอะนะทุกคนภายในวัดค่ะ
ที่เพื่อบะหมี่แห้งที่อยู่ด้วยเนื้อหมู
ได้ค่ะ
น้ำตกมาค่ะ
บะหมี่แห้งหมกเหรอพี่
จ้า
เอาตักเอาเป็นเล็กน้ำตกแทน
เล็กหมู
เออเล็กหมู
จ้าจ้าเป็นน้ำตกนะ
ค่ะ
วันนี้คนเยอะได้ไง
จดตรงนี้จ้ะ จด รายการอาหารแล้วจดชื่อตัวเอง
แปดคนเดียวเลย
พอที่ชามนึงเล็กหมู
มากี่คนคะ
ทุกคน
นั่งโต๊ะนั้นพอไหม เดี๋ยวโต๊ะให้ใหม่แล้ว มันมีโต๊ะข้างในอะ
ขายกันอยู่3 คนนะคะ
ก็เอาเส้นหมี่พิเศษ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะเนาะ คุณลุงขำหนูใช่ไหมอ่ะ ใส่น้ำตกจ้า ยืบ
อ๋อเส้นเล็กสดตับ เนื้อ
จะได้
คุณช่อได้แล้วค่ะ
น่าทานมากค่ะทุกคน เขาก็จะเรียกแล้วก็ให้ลูกค้ามารับเองนะคะ
เส้นเล็กเส้นหมี่ มันมี เส้นเล็กผักบุ้งอย่างเดียว ที่ต้องไปดูเอาชามไหน แล้วก็มีเล็ก
ลูกค้าไม่ลดละนะคะ มาเรื่อยๆนะ
ส่งให้จดชื่อหนูด้วยนะส่งให้แม่ค้าเลยค่ะ
มีคุณลูกมาช่วยนะคะ
เอาชามให้หน่อย
แป๊บนึงค่ะ
เล็กเนื้อ เล็กเนื้อกับหมู โอ้ หยิบได้หยิบ
งั้นรอ
เส้นไม่ถนัด เล็กเนื้อกับหมี่ หมี่เนื้อ หมี่เนื้อ คุณช่อค่ะ อันนี้เนื้อค่ะ สดตับเนื้อ พี่เอาบะหมี่แห้งหมกต่อใช่ไหมพี่ แห้งหมกนะ พอเหนียวหมก
178 บาทค่ะ
น้ำสาวนะครับ
จ้า178 บาทค่ะ
เส้นเล็กเนื้อค่ะ
ปรุงก่อนนะคะ เนื้อหมกก็คือเอาเนื้อแบบดิบๆเลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำร้อนๆนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าทานเนื้อนะคะเนี่ยเนาะ นี่ค่ะ
ไม่ใส่น้ำพ่อแห้ง
อ๋อแห้ง มีหมกเนื้อแห้งด้วยเหรอจ๊ะโอ้
ถั่วเคี้ยว
ว้าว แห้งนะจ๊ะทุกคน
ความพิเศษได้ไหม
ชามพิเศษจ้า
เนื้อหมู
มีหมูพิเศษ นี่ชามหมู
104 156 บาทค่ะ
พี่บะหมี่แห้งหมกได้แล้วนะคะ
นะ
เนื้อหมูเนี่ย
หมูพิเศษสอง
ก็บอก
เนื้อใช่ไหม
จะหมู
ไอ้อมรินทร์ทีวีก็สี่ครั้งแล้วแต่เป็นคนละรายการนะ มันมีทีแรกเลยก็เรื่องเด็กสโล
คุณมนค่ะ
แล้วก็ครัวตุ๊กตา แล้วก็อะไรไม่รู้อีกสองอันยัง สองอัน อ๋อมีอะไรอ่ะชื่ออะไรนะตั๊กที่เป็นผู้ชายแบบตุ๊ดๆอ่ะ
คุณเต๋อ
เต๋ออันหนึ่งแล้วคุณฟุ๊กมาอีกต่อรอบหลังอีกอันหนึ่งคุณฟุ๊กยังไม่ได้ออก ฟุ๊กกับฟุ๊กเนี่ย
คุณมนค่ะชามนึงเส้นหมี่ หมูพิเศษสองกับหมูพิเศษสองนะคะ หมูจ้า หมูลูกชิ้น ลูกชิ้นมันเป็นสีขาวแต่หมูมันหมัก
มีคนอยู่ไอ้เนื้อหมกอ่ะ
อ๋อเส้นใหญ่หมูพิเศษทำเลย
เชฟพึกมา เชฟพึกมา เขาก็มา
ร้อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมสั่งเป็นหมี่ขาวเนื้อค่ะ อยู่ที่ชามละ 35 บาทนะคะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ ก็มีเนื้อนะคะ มีเนื้อ เป็นแบบว่าลวกแป๊บเดียวอะค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ มีเส้น เดี๋ยวคนกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่า นี่เขาปรุงมา เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ชิมค่ะ
ใหญ่หมูพ่อ
รสชาติออกหวานเปรี้ยวเผ็ดนะคะ เขามีนี้ให้ด้วย เขามีนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นถั่วงอกเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โมไม่กินนะ นี่ค่ะ ออกรสหวานค่ะทุกคนค่ะ โมขอใส่พริกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง เป็นเต้าหู้ยี้นะ คือใส่ด้วยแล้วจะอร่อยมาก เข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ เข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ โอเค อ่ะ มาตามมา
Signature ของร้านนะคะ
ตามมา อ๋อ เป็น signature ของทางร้านนะคะ นี่ ขอลองใส่สักช้อนหนึ่งก่อน ใส่น้ำปลาหรือยังลืม <laughs> คนเลยค่ะ คน อู้กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมเต้าหู้เลย
เขาลงว่า
หอมหอม
เพราะพวกเนี้ย
อร่อยค่ะ จะออกแนวหวานนะ หวานนำเลยค่ะ ทานเนื้อเลย ทานเนื้อกับทานเส้นค่ะ เพราะว่าโมหิวมากตอนนี้
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ลุงบอกว่าใส่นิดเดียว
ทานเลยนะคะ
ลุงอีก
ใส่นิดเดียวเลยใส่สองครั้ง
แค่นั้นเองนิดเดียว
พ่อเส้นหมี่เนื้อหมด
ยังจะมาเถียงอีก
เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อหวานนะคะ อร่อย เนื้ออร่อยเลยค่ะ นุ่มๆนะคะ มีรสชาติ เติมเต้าหู้ยี้ไปแบบกลิ่นหอมเต้าหู้ยี้เลยค่ะ หยุดไม่ได้เลย อร่อย นี่ทานเนื้อให้ไม่น้อยนะ ให้เยอะนะ แล้วก็กินแบบบรรยากาศริมน้ำค่ะ ได้ฟีลมากๆเลย บรรยากาศแบบบ้านๆนะ
เดี๋ยวหมดแล้วเก็บตะกร้า
หมูพิเศษ
หมูพิเศษ เหรอจ๊ะ 1 ถุง 40 บาทจ้ะ
โอเคค่ะทุกคนขอตัวกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel